ไอ้ปัญญาอ่อนหรือไง ว้าว เขาขโมยพิซซ่าจากเด็กส่งพิซซ่า
โอ้ ที่นี่สวยเนาะ ว่าแต่ทิชาไปไหนเนี่ยไหนบอกว่าอยากกินอาหารอยากกินอาหารแล้วนัดมาที่เอเชียทีคโอ้โถเอ้ย อยู่ไหนเนี่ยโอ้ย
โอ้ยพี่แจ็คนั้นแล้วทำไมไม่มาตามนัดเนี่ยกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้โหจะได้กินไหมวันเนี้ย อ้าวพี่แจ็คมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เฮ้ย มาพี่มาสักพักแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
ทำไมไม่โทรมาหาตั้งนาน
โอ้โถเฮ้ยถ้าโทรไปอ่ะจะได้เล่นมุกนี้เหรออยู่ติดกันขนาดนี้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โทรนัดพี่ออกมาเนี่ยบอกว่าอยากกินอาหาร ร้านอาหารแถวเอเชียทีคมันมีอะไรพิเศษอ่ะต้องมาถึงนี่
อยากกินร้านอาหารอิตาเลียนนะวันนี้อยากเป็นคนอิตาลี
อิตาลี พูดภาษาอิตาลีซะหน่อย พูดได้ไหม
โอไฮโอโกไซมั
โอ้โห
ส
ทำไมมันมีแรงบันดาลใจอะไรมา
ก็ไปดูหนังมาเอาเป็นว่าเข้าไปพาไปกินก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังอยากฟังเมื่อไหร่อยากฟังก็พาไปกินดิ
อ่าพาพาไปกินไหนอะร้านไหนอะ
นู่นเห็นป้าร้านที่บรรยากาศดีๆร้านใหญ่ๆมีแต่กระจกริมน้ำใช่
เนี่ย เฮ้ยไปดิไปดิ เนื้อกุ้งกรอบมากแล้วกุ้งอ่ะผ่านการเผาก่อน
ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟสูตรอนามัยสะอาดคลีน
นี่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 รู้ไหมว่าทำไมวันนี้ถึงชวนมากินที่นี่
ทำไมอ่ะ
เคยดูหนังเรื่อง Spider-Man ภาคสองปะก่อนที่จะมาเป็น The Amazing Spider-Man อะ
เฮ้ย ร้านนี้มีสไปเดอร์แมนด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่เคยดูใช่ไหมพูดอย่างเงี้ย
เออเออ
คืออย่างนี้ Spider-Man ภาคสองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นจุดตกต่ำมากของชีวิตปีเตอร์พาร์เกอร์ที่เป็นพระเอกนะ
เออเออเออ
เพราะว่าเขาเจอปัญหาชีวิตรุมเร้ามากมายเลยทั้งใช่ทั้งเรื่องบ้านจะโดนยึดใช่ไหมเพราะบ้านเป็นแบบจำนองไว้
เหรอ เออ เออ
ทั้งนางเอกที่ชอบอยู่กิ๊กกักอยู่เนี่ยไปเป็นดาราแล้วก็มีแฟนใหม่
เอา
แล้วก็ไม่มีงานจะทำไงก็เลยไปสมัครร้านพิซซ่าเป็นเด็กส่งพิซซ่าไง
เออ
แล้วมันก็ยังมีเรื่องมีราวอีกนะปกติพิซซ่าเนี่ยเขาต้องส่งภายในเวลา ยี่สิบเก้า นาทีถูกปะแต่ว่าดันมีเรื่องขึ้นมาก็เลยต้องไปช่วยแบบว่าจับผู้ร้ายช่วยตำรวจอะไรเนี้ยก็เลยไปส่งเกินเวลา ห้า นาทีก็เลยโดนไล่ออก <laughs> พอโดนไล่ออกเสร็จยังไม่จบอีกนะเขาจะมีด็อกเตอร์คนหนึ่งแบบจำชื่อด็อกเตอร์ไม่ได้แล้วที่เป็นไอดอลของเขาอ่ะพี่แจ๊ค
ไงอ่ะ เออ
คือคนนี้คือเหมือนแบบว่าเออเขาชอบแล้วก็ติดตาม
ด็อก ด็อกเตอร์ออคโตพุส
แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบว่ามีการค้นคว้ามีการวิจัยอย่างหนึ่งที่แบบว่าแบบว่ามือแบบว่าจักรกลที่แบบว่าฉลาดอัจฉริยะมากที่แบบว่าเราสามารถควบคุมมือนี้ได้แต่การทดลองอะผิดพลาดมันเลยทำให้เกิดการระเบิดขึ้นไมโครชิปที่ฝังอยู่ที่คอที่ปกติจะเป็นตัวควบคุมมือเนี่ยดันเป็นตัวที่ทำให้เขาอะพลาดก็คือมือควบคุมตัวเขาซะเอง
เอาเหรอ
ใช่จากคนที่เป็นคนดีเนี่ยก็เลยเป็นคนร้ายไปซะงั้นก็เลยเกิดการต่อสู้กันระหว่างคนร้ายคนนี้ที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยแล้วก็เกิดการต่อสู้ระหว่างสไปเดอร์แมนกับคนนี้
อืม ป้าเมย์อยู่ตรงไหนของเรื่องนี้
ก็ป้าเมย์อยู่ตอนที่แบบว่าเขาไปกินข้าวกันเป็นอาหารอิตาลีไงนี่ไงร้านอาหารอิตาลีจ้าป้าเมย์ป้าเมย์
เออโยงเก่งว่ะเออ
เอ อนั่นแหละ
อ๋อเป็นเพราะว่าไปทานอาหารอิตาเลียน
อืม
กับป้าเมย์
ใช่
นี่แต่ว่ายังไงล่ะแล้วก็พาพี่มาร้านนี้แล้วก็ไหนอะอิตาเลียนฮะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวแบบว่าเสกปุ๊บนี่มาเต็มตัวเลยพร้อมกับเชฟสุดหล่อของเราด้วยจ้า
อ๋อ เพราะตอนนี้ยังไม่มีอาหารหลักมา
อืม
ก็เลยเป็นอาหารว่างไปก่อนตอนนี้
ใช่อาหารว่างกินเลย
ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟสูตรอนามัยสะอาดคลีน
และนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับนา ต้องพาทิชามาลิ้มลองด้วยตัวเองเพราะว่าที่นี่เขา ต้องบอกเลยว่าขึ้นชื่อหน้าร้านก็มีป้ายชื่อร้านอยู่ขึ้นชื่อ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เชฟแนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมนะเชฟชื่ออะไรครับเชฟครับ
ครับสวัสดีครับผมเชฟไผ่นะครับกัสกุลลีลากรครับผมเป็นเชฟประจำร้าน carpie สาขา Asiatique
นะ
ครับผม
นะเชฟไผ่ครับผม ปกติเชฟนี่จะดูแลในส่วนไหนของครัวเป็นพิเศษไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะดูแลเรื่องหน้าตาอาหารแล้วก็จะออกเมนูใหม่
เป็นคนร่างสร้างสรรค์เมนูด้วยและเมนูเหล่านี้ก็ถูกผ่านการคัดกรองจากเชฟมาแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
ครับ
ชื่อนี่มันหมายความว่าไง
ชื่อ carpie มาจากเกาะในอิตาเลียนเกาะหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งภาพอยู่ด้านหลัง
ครับผม ใช่ครับ
นะฮะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนรู้จักกันดี
ครับ ครับผม
นะฮะแคปรีบรรยากาศก็จะเป็นทะเลบ้านขาวๆสีๆแล้วก็ตัดกับสีฟ้าน้ำทะเล
ใช่ ใช่ครับ
ร้านนี้จึงมีความเป็นน้ำทะเลความเป็นขาวความเป็นน้ำเงิน
ใช่เลยครับ
และแทรกสีสันเล็กน้อยอยู่ในร้านนี่เห็นไหมขาวน้ำเงินนี่ตกแต่งเห็นไหมทิชาอาหารที่ตั้งอยู่หน้าเราครับทิชาครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นสัญชาติอิตาเลียนแนะนำเลยดีกว่าครับเชฟครับวันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างครับ
ครับผม ตัวนี้จะเป็น Mix Appetizer Plate ก็คือเราจะรวมอาหารต่างๆ ที่เป็นสัญชาติอิตาเลียน รวมกันไว้ในจานเดียว
นอกจากนั้นครับก็ยังมีเมนูพิซซ่าตัวนี้เด่นยังไงฮะ
ตัวนี้เด่นตรงที่ว่าลูกค้าจะสั่งเยอะมาก
เออ
เพราะว่าเรามี Italian sausage กับ smoked bacon
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรฮะ
ตัวนี้เป็น Italian sausage and smoked bacon
ยังไม่หมดฮะอีกเมนูนี้ตื่นตาตื่นใจมากกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก
ไซส์นี้ครับ
สีดำๆนี่คือเป็นเส้นสปาเกตตี้เหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเส้นสปาเกตตี้ทำจากหมึก เป็น squid ink สปาเกตตี้
เนื้อกุ้งกรอบมากแล้วกุ้งอ่ะผ่านการเผาก่อน
ครับ ใช่ครับ คือกุ้งเราเอาไปอบ เอาไปอบ เอาไป grill ครับ
อ๋อ
ครับผม แล้วก็เอาเนื้อออกมาผัดอีกทีหนึ่ง
ถ้าเกิดว่านอกจากสามเมนูนี้มากันหลายคนเชฟอยากแนะนำให้สั่งอะไรอีก
ถ้ามากันหลายคนแหละครับ เราก็จะมี mix tapas ครับผม ก็จะคล้ายๆ mix appetizer แต่ว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ครับ
ชุดใหญ่
mix tapas เป็นชุดใหญ่
บรรยากาศก็ดีนะอย่างที่เราได้ยินเสียงนะฮะก็จะมีดนตรีสด
ใช่ครับ
แล้วบรรยากาศก็จะเฮฮาสังสรรค์กันไปมีเครื่องดื่ม
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงบรรยากาศของร้านนี้เนี่ยคือเป็นวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ
นะฮะอยู่ในส่วนของโกดังแปด
โกดังเก้าครับ
โกดังเก้าออกโกดังแปดถัดไปโกดังเก้าแล้วบรรยากาศดีมากเป็นกระจกเป็นโอ้โหคุณผู้ชมครับแวะมาได้นะครับแคปรีนั่นเองแต่ก่อนอื่นครับเรามาแล้วชิมแล้วไม่หยุดแบบนี้มันหมายความว่าอร่อยมากจริงๆครับนี่ขออนุญาตครับฝากเชฟ
ครับผม ครับผม
นะฮะประกาศนียบัตรครับยืนยันว่าแจ็คไรเดอร์มาถึงที่นี่แล้วขอยืนยันว่าร้านแคปรีนะครับอร่อยมากที่สุดเลยมอบไปให้เลยครับเชฟครัับนี่และแน่นอนที่สุดเลยนะครับผมนะฮะใครที่อยากจะติดตาม
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะครับตามมาชิมร้านนี้ย้ำอีกที location ของเรา
ครับผมอยู่ที่เอเชียทีคนะครับโกดังเก้าริมแม่น้ำครับผม
อ่าเดินมาสุดทางโกดังเก้า
ครับผม เดินมาสุดทางใช่ครับ
ติดริมแม่น้ำอย่าสุดมากเดี๋ยวตกน้ำ
ใช่ครับ
นะฮะร้านอยู่หัวมุมนี้เลยนะครับแล้วก็ร้านนี้เปิด
<laughs> เปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีหนึ่งครับ
สี่โมงเย็นถึงตีหนึ่ง
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณเชฟมากๆเลยนะครับเชฟไผ่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมครับใครที่สนใจอยากจะติดตามภาพบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานครับรวมถึงดูเทปย้อนหลังของครัวตัว เอ็ม ง่ายๆครับเข้าไปที่แฟนเพจของเรานะครับ M Kitchen Thailand นั่นเองสัปดาห์หน้าติดตามนะฮะว่าภาพยนตร์เรื่องอะไรจะเป็นแรงบันดาลใจในการพามากินของอร่อยอร่อยที่ไหนร้านอะไรติดตามได้ในครัวตัว เอ็ม ทาง M Channel วันนี้เราทั้งสามคนครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับมีความสุขมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่อะ โอ้ยน้ำลาย
นี่ถึงแม้ตอนนี้พี่จะไม่มีใย
อืม
แต่บอกเลยว่าความห่วงใยพี่มีให้เต็มร้อยนี่ ก๊อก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  อาหารที่ตั้งอยู่หน้าเราครับพี่ชาครับ
ค่ะ
เป็นสัญชาติอิตาเลียนไม่เชื่อคุณ
ค่ะ
ใช่ครับ
ลองคุยกับเขาดูเป็นภาษาอิตาเลียนครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่าภาษาอิตาเลียนไม่เป็นน่ะ Can you speak English?
<laughs>
<laughs>